คุณตัดสินใจที่จะมีชีวิตใหม่ ที่จะลิขิตชีวิตใหม่ใช่ไหมคะ คุณให้กำลังใจตัวเอง แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ จุดไฟให้กับตัวเองได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ถ้าคุณนะคะ ไม่มั่นใจ หรือมีกำลังใจในการจุดไฟ พาตัวเองเดินด้วยตัวของคุณเองไม่ได้ นั่นแสดงว่าคุณมีความต้องการที่จะต้องมีโค้ชมีครู คนที่คอยชี้ทาง บอกทางนำทาง ไป ไป ไปต่อ ไป ไปทางนี้สิ ไป เดินทางนี้สิ ไปทำแบบนี้สิ คุณเลือกที่จะตัดสินใจ เอาชีวิตใหม่ สร้างชีวิตใหม่ ในแบบที่คุณปรารถนา ในแบบที่คุณต้องการ ถ้าคุณกล้าตัดสินใจแล้ว คุณต้องกล้าที่จะตัดคน toxic ออกจากชีวิตของคุณ กล้าปฏิเสธอะไรที่คุณไม่รู้สึกดี อะไรที่คุณไม่โอเค และมีโค้ชนำทาง ถ้าไว้ใจเชื่อใจและสนใจให้ครูพิกุลเป็นโค้ชทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะคะ มีแบบรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 1 ปี ราคาพิเศษ พูดคุยกับครูก่อนได้นะคะ